มา เดี๋ยววันนี้พามาดูเจ้าเรียวก้านะครับ แล้วก็จะพามาดูความเดิมๆของ ของรถคันนี้นะครับ สมบูรณ์มากนะครับ ระบบไฟก็ ออกครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ไฟหน้า ไฟเบรกยังมีนะครับ เจ้าตัวนี้ โอ้โห เดี๋ยวจะให้ดูใต้เบาะนะครับ ว่าคันนี้มันเดิมแค่ไหน นะครับ ภาษี หกแปด นะครับ ใครที่หาใช้งานอยู่นะครับ รีบเลยนะครับ คันนี้ อ่า มาดูภายในนะครับ สวยกริบนะครับ เนี่ย ยังมีอะไรเนี่ย เขียนไว้อยู่ นะครับ นี่ ยังมีกล่องกุญแจครับ เนี่ย ถ้ารถไม่เดิมจริงนะครับ อันนี้หายไปแล้วครับ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นรถ แม่บ้านซื้อมาใช้งานแล้วก็ไม่ได้ใช้หรือว่าจำเป็นต้องขายนะครับ ผมก็ไปได้มานะครับ แล้วก็อยากจะแบ่งปันให้กับ เพื่อนๆที่กำลังหาใช้งานอยู่นะครับ หารถ ขับตามหมู่บ้านนะครับ ไปซื้อกับข้าวไปตลาดนะครับ เหมาะเลยครับคันนี้ ประหยัดน้ำมันอีกนะครับ ประหยัดน้ำมันนี่ผมว่าน่าจะเท่าเวฟเวฟร้อยเลยนะ เติมครั้งหนึ่งนี่ขี่จนลืมอ่ะ นะครับ สีนี่ถือว่ายัง ยังไม่ซีดนะ ผมว่าน่าจะเป็นสีเดิมมาจาก โรงงานน่าจะ ประมาณนี้เลยแหละ สีลวดก็แบบคลาสสิกมากนะครับ ท่อยัง มาตรฐานนะครับ ยังไม่ทะลุ ดู โลโก้ยังติด สีไม่ถลอก โอ้โห จะเดิมไปถึงไหน นะครับ ใครที่กำลัง อยากได้รถนะครับ ให้ลูกขี่ในมหาลัยก็ได้ ขี่ไปโรงเรียนก็ได้นะครับ คันนี้ สตาร์ทมืออีก อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันก่อน อันนี้น่าจะแบบว่าน้ำเข้าฝนตกเมื่อคืนนะครับ น่าจะเป็นไอน้ำแหละ แต่ตอนผมเอามาเมื่อวานไม่ไม่มีนะ ไม่มีไอน้ำนะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับ แต่มันก็น่าจะโดนแดดมันก็น่าจะระเหยออกนะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันก่อนครับ อ่า อ่า เสียงโคตรนิ่มนะครับ โอ้โห มาฟังเสียงเครื่องกัน โอ้โห เสียงเครื่องเนี่ยแบบ เงียบมากนะครับ เงียบมาก บอกไว้เลยว่า เครื่องนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ มาตรฐานมาก โอ้โห ขนาดผมยังเสียดายครับ มาดูระบบไฟเลี้ยวนะครับ ออกนะ ไฟเลี้ยวออก ซ้ายขวานะครับ อ่ะไม่ต้องพูดไม่ต้องให้ดูก็แล้วกัน จะบอกให้เลยว่าไฟเลี้ยวออก ไฟท้ายก็ติดนะครับ ไฟเบรกยังมีนะครับ เอกสารครบ ใครสนใจก็มาดูได้ครับ คันนี้นะครับ ราคาเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์นะครับ ผมว่าไม่แพงแน่นอน สมราคาจริงๆนะครับ โอเคครับ